ผัวเมียเนี่ยนะคะจริงๆทะเลาะกันก็เป็นแบบปกติเนาะลิ้นกับฟันแต่ถ้าเรื่องนี้คุณผู้ชมว่ามันปกติไหมผัวทะเลาะกับเมียหลังจากนั้นจิกหัวค่ะแล้วเอาตัวเนี่ยลากไปกับรถจักรยานยนต์เห็นแล้วมันโอ้โหสงสารเมียมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ แมนมาก ผู้ชายคนนี้ทำร้ายผู้หญิง
เออ
ไม่น่าเลยอะ
ไม่โอ้ยดูสิ
แล้วลักษณะคืออันนี้ก็ว่ารุนแรงแล้วนะคุณผู้ชมขอไปจริงๆแล้วตอนที่จิกหัวแล้วขี่มอเตอร์ไซค์แล้วลากไปตามทาง
ค่ะ
อืม
คิดดูสภาพถนนเนี่ยเป็นถนนลูกรังอ่ะ
โอ้ มันเจ็บนะคะ
ใช่ค่ะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะนางสาววาสนาหรือว่าคุณแอมอายุสามสิบสามปีเธอบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่กำแพงเพชรอำเภอขานุวรลักษบุรีนะคะ
ค่ะ
โอ้ ดูสภาพสิคะ
เนี่ยดูสิคือหน้าเนี่ยเยินเพราะมันถูกไถไปตามพื้นนะคะ
เออ
แขนขาเนี่ยถลอกปอกเปิกไปหมดนะคะแล้วลากไปประมาณสี่ร้อยเมตรได้รับบาดเจ็บสาหัสคือที่หัวเย็บไปสามเข็ม
อืม
คิ้วสามเข็มกระดูกโหนกแก้มด้านซ้ายเนี่ยนะคะบาดแผลเนี่ยนะคะคือบวมปูดไปหมดเลยเสียโฉมว่าอย่างนั้นเถอะเธอก็เอากล้องวงจรปิดให้กับผู้สื่อข่าวดูบอกว่าไปแจ้งความแล้วหนึ่งเดือนผ่านไปปรากฏมันไม่มีความคืบหน้าผัวยังคงลอยนวลอยู่อะลองฟังเธอเล่าค่ะ
คือแบบอยากให้พี่กันจอมพลังช่วยเรื่องเกี่ยวกับคดีด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็นคดีเกี่ยวกับครอบครัวความรุนแรงในครอบครัวเขาจะมักจะบอก กันเฉยๆว่ามันเป็นคดีของครอบครัวไม่มีใครอยากยุ่งอะไรประมาณนี้แล้วหนูก็กลัวเรื่องมันจะเงียบไปเพราะว่านี่ก็เกือบเดือนแล้วหนูยังไม่ได้อะไรคืบหน้า
เธอบอกว่า ยังไงก็ไม่คืนดีแน่นอนนะคะฉันจะหย่ากับผัวคนนี้นอกจากกินเหล้าเมายาแล้วอันนี้เธอพูดเองนะมีพฤติกรรมคือเสพยาเสพติดเจ้าชู้อีกต่างหากนะคะแต่หลังจากที่คลิปนี้ว่าในโซเชียลมีเดียปรากฏว่าสามีของเธอค่ะมาโพสต์ Facebook แล้วก็บอกว่าผมขอโทษนะขอโทษทุกอย่างเลยขอรับผิดชอบนะคะคือต่อไปเนี้ยขอให้เวรกรรมและกฎหมายลงโทษผมด้วยเถอะไม่ต้องไปว่าแอมก็คือเมียเขาไม่ผิดผมผิดเองผมเป็นลูกผู้ชายพอเอ๊ะเมื่อกี้น้องออนว่ายังไงนะ
แต่ อืม แต่ลูกผู้ชายแบบใดคะพี่ปุ้ย ลากแฟนไปกับรถมอเตอร์ไซค์แบบนั้น
นั่นน่ะสิคะก่อเหตุแล้วค่อยมาขอโทษอย่างนั้นเหรอคะล่าสุดอะให้ความเป็นธรรมกับเขาก็อาจจะมีเหตุผลหรือเปล่าแต่ว่าหลักฐานมันคาตาเหลือเกินผู้สื่อข่าวไปคุยกับทางผัวค่ะคุณณรงค์ศักดิ์หรือว่าคุณเบิร์ตนะคะคุณเบิร์ตหนึ่งเลยบอกว่ายังรักอยู่นะ
อื้อฮือ ค่ะ ค่ะ
วันที่ไปเนี่ยจะไปหาลูกด้วยคิดถึงลูกเหลือเกินสองคือยังไม่อยากหย่าเพราะว่าเราก็ยังมีลูกด้วยกันต่อไปนี้จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีไม่รู้ว่าเมียจะให้อภัยหรือเปล่าค่ะ
ผมเข้าไปหาลูกผมไม่ได้เจอลูกมาสี่สามเดือน เข้าไปหาลูก ก็ เอามีดอ่าด่าผมจะมีจะเอามีดมาฟันผม แล้วก็ผมก็เลยเอาลูกสาวเขาอะคนกลางอะออกมาด้วยเพื่อ กลัวที่พ่อผมกลัวว่าที่พ่อเขาจะมาเอามีดมาฟันผม ผมก็เลยบอกว่า อ่า เอาหลานติดมาด้วยเผื่อจะเออเผื่อว่ามันจะได้ไม่มีอะไรเกิดเกิดเหตุนี่ผมทำด้วยความโมโหครับเพราะว่าผมยอมรับผมยอมรับผมยอมรับว่าผมผิด แต่คือ ผมจะโทรหาเขาเขาจะอ้างว่า
แกปฏิเสธนะแกบอกไม่ได้เจ้าชู้คนเจ้าชู้คือเมียผมผมให้อภัยตลอดเลยผมจับได้ด้วยมีแชทพี่อยากดูไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเอาแชทให้ดูเลยแล้วก็บอกอาตกลงยังไงพี่เขาจะหย่าแล้วอ่ะเออบอกอุ้ยทำใจไม่ได้ยังรักเมียอยู่แต่จะยังคงเดินหน้าที่จะง้อเมียอย่างต่อเนื่องส่วนคดีความก็ว่ากันไปเพราะว่าเมียไปแจ้งความแล้วค่ะ
อืม อ้าว